ตรงจุดนี้ก็จะมองเห็น ตึก One World Trade One World Trade Nine Eleven Memorial Empire State โอ้ ตะวันแยงตามาก แล้วก็ทางฝั่งนู้นตึกดินสอ ตึกต่างๆ ของแมนฮัตตัน ตะวันแยงตามาก ส่วนฝั่งนี้ก็คือตึกที่เวลาป้าไลฟ์ ป้าพูดถึง ที่ตึกฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้คือฝั่งบรูคลิน โอ้ ตึกเนี้ยสีสวยนะ สีสวย อืม มันจะมีกลิ่นแบบไม่พึงประสงค์ มันจะเป็นกลิ่นเหมือน สารเคมี เป็นกลิ่น กลิ่นยังไงก็ไม่รู้ เออ แต่ตึกนี้สวย สีสวยจริงๆ เวลาหกโมง กว่าๆแล้ว แดดก็ยังร้อนอยู่ อ๋อ เขา เขาพายเรือ เมื่อกี้มีห่าน สองตัวพ่อแม่แล้วก็มีลูกสี่ตัว ถ้าไม่สังเกตนะจะมองไม่เห็น แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่า ล่องไปถึงไหนแล้ว ที่ไหนได้ตรงนั้นน่ะ ตรงที่ป้าบอกว่ามันน่าลอยกระทง ที่ไหนได้มันเป็น มันเป็นจุดที่เขาหามเรือนั้นน่ะลง ไหนไหน เครื่องบินมองไม่เห็นแล้ว มันแยงตา มองไม่เห็นเลยค่ะ ตะวันแยงตา โอ้ ตะวันจ้ามาก มองไม่เห็น เมื่อ เมื่อปี ที่แล้วที่ป้ามาฝั่งเนี้ย ไม่มีโต๊ะวางอย่างนี้นะ นี่มันมีโต๊ะ ให้ ให้วาง วางของ เอ๊ะ หรือมีก็ไม่รู้ไม่ได้สังเกต โอ้ ร้อนมาก ร้อนจริงๆ ถ้าเดินไปอีกไกลนิดนึง มันจะเป็น ที่ขึ้นโป๊ะ แล้ววิวสวยมาก เออ ป้าจะเดินไปที่นั่นดีกว่า แต่ว่า เดี๋ยวป้าจะไลฟ์อีกสิบ สิบนาทีแล้วป้าก็จะปิดไลฟ์ แล้วก็จะเดินไปนู่น <laughs> มันจะเป็นที่ขึ้น โอ้โห ดู หามเรือลง มันเป็นที่หามเรือลงนี่เองนะนะคะ นี่ ทยอยหามเรือลง เรือก็อยู่ตึกนั้น โอ้ ร้อน ร้อนจริงๆ ค่อยยังชั่ว สวัสดีสองกำลังใจ ป้าเอ็มสวัสดีนะคะ เดี๋ยวก่อน ป้าจะดูรถคันนี้ ป้าดูไม่ออกหรอก มันสวยดีค่ะ สีมันสวย โอ้โฮ สีสวยแล้วทำให้ป้านึกถึง อ๋อ โตโยต้าค่ะ ทำให้ป้านึกถึง ถ้าภาษาบ้านป้าคือบักตรง บักตองแลง สีคือหน่วยบักตองแลงสุกอีหลีเด้อค่ะ <chuckles> บ่เห็นป้ายทะเบียนบ่เป็นหยัง เป็นโตโยต้า สีคือบักตองแลงสุกอีหลีเด้อค่ะ สีมันแดงแดง คือสีบักตองแลง นั่นเครื่องบินลำนั้นที่มันจอดที่ผิวน้ำ มันกำลังจะขึ้น นู่น โอ้ย ทำไมป้าได้กลิ่นฉี่แมว อ๋อ เขาจอดค่ะ ไม่ใช่จะบินขึ้น เขาจอด อืม จอดนะ จอดตรงนี้ โอ้ ร้อน ร้อนร้อน